สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่องน้องเบญจมินทร์พาเที่ยวนะคะ วันนี้น้องเบญจมินจะไปเที่ยวจังหวัดกรุงเทพมหานครนะคะทุกคน นี่คือบรรยากาศก่อนขึ้นเครื่องนะคะ ตอนนี้เครื่องดีเลย์นะคะทุกคน เราได้ขึ้นกันจริงๆคือ1 ทุ่มนะคะ เครื่องดีเลย์6 ชั่วโมงเลย นี่คือบรรยากาศที่เครื่องบินกำลังจะบินขึ้นแล้วนะคะทุกคน นี่จะเห็นเลยว่าจังหวัดอุบลของเราสวยแค่ไหนค่ะ น้องเบญจมินอยู่บนเครื่องเขาก็ซนตามภาษาเด็กนะคะ เราก็ต้องหาสิ่งมาล่อเขาหน่อย เราถึงแล้วนะคะทุกคน ถึงสนามบินสุวรรณภูมิกันแล้วนะคะ ทุกคนใหญ่มากเลย เพิ่งมาสัมผัสวันนี้ ปกติเดินทางมาก็จะลงแต่สนามบินดอนเมืองนะคะ นี่คือน้องเบญจมินก็ต่อรถไฟใต้ดินไปนะคะ ปู่เบญจมินไม่สบายนะคะ เราก็เลยมาเยี่ยมคุณปู่ที่โรงพยาบาลราชพิพัฒน์นะคะ หลังจากนั้นเราก็นั่งแท็กซี่นะคะ มาลงที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้า เราก็จะมากินสุกี้ตี๋น้อยกันนะคะทุกคน ทุกคนต้องจับบัตรคิวก่อนนะคะ ไม่งั้นเราไม่ได้กินนะคะ เรานั่งรอคิวอยู่ประมาณ1 ชั่วโมงนะคะ พนักงานก็จะเรียกเราเข้าไปนะคะ ทุกคนมันดีมากๆเลย เต็ม10เมย์ก็ให้10นะ อร่อยมากๆเลย โดยเฉพาะเนื้อเนี้ย ชอบมากๆเลย นี่มีธงแดงๆด้วย เวลาเราจะเรียกพนักงานก็ยกขึ้นนะคะ เราพาเบญจมินนะคะมานอนที่โรงแรมโอโยนะคะ เราจะเดินทางกลับอุบลกันแล้วนะคะทุกคน แต่เราจะกลับโดยรถไฟนะคะ นี่คือสถานีรถไฟนะคะ เข้ามาที่แรกก็นึกว่าเฮ้ยเหมือนสุวรรณภูมิเลย แต่ไม่ใช่ ใหญ่มากๆเลยค่ะ นี่คือสถานีกลางบางซื่อนะคะ หรือว่า กรุงเทพอภิวัฒน์นะ ชื่อเขามี2ชื่อ ทุกคนเราขึ้นมาบนรถไฟแล้วนะคะ บนรถไฟก็จะเป็นเบาะสีแดงแบบนี้เลย จะเป็นเตียงนอนบนล่างนะคะทุกคน นี่คือห้องอาหารนะคะ ตกแต่งได้น่ารักมากๆเลย มีดอกกุหลาบด้วย ตอนดึกๆเขาก็จะมาเสริมให้เราอยู่ที่เตียงเลยนะคะ ถ้าเราสั่งกับพี่เขา ตอนนี้เรา bye bye กรุงเทพแล้ว รถไฟออกแล้ว เป็นทริปแรกนะคะของน้องเบญจมินทร์ที่ได้มาเที่ยวแบบว่าขึ้นทั้งเครื่องบินแล้วก็กลับมาโดยนั่งรถไฟนะคะทุกคน นี่คือสภาพของเด็กอายุ 10 เดือนนะคะ เขานอนหลับแล้วในรถไฟ รู้สึกว่าเขาเป็นเด็กที่ค่อนข้างที่จะเข้มแข็ง ร่าเริง แล้วก็น่ารักมากๆเลยค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้าเราจะไปเที่ยวที่ไหนติดตามกันด้วยนะคะทุกคน